สุปฏิปันโน ภควะโตสาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระ อรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ข้าพเจ้า ขออภิวาท พระผู้มีพระ